เปิดพิกัดบ้านนอกโครงการคุณภาพโซนสารภี บ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้มากถึง 3 คัน มีพื้นที่ 66 ตารางวา พาไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้างมาก จัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัวเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ที่มีพื้นที่กว้างมาก สามารถใส่เตียงขนาด 6 ฟุต และเฟอร์นิเจอร์ได้สบายเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกและโซนแห้ง พร้อมติดตั้งระบบอาบน้ำแบบ rain shower ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสวยหลังใหญ่สร้างใหม่ ทำเลดี ที่ให้ไปในราคาคุ้มค่า พร้อมกับของแถมอีกมากมายหลายรายการ ฟรีโอน ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีชุดมุ้งลวด ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น ฟรีปั๊มน้ำ ฟรีถังเก็บน้ำ ฟรีเคาน์เตอร์ครัวนอกบ้าน ฟรีรางรินน้ำฝน และฟรีสนามหญ้าหรือปูหินค่ะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ รีบติดต่อเรามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ